สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ปิวจะมาแกะพัสดุจาก นี่เลย Dish Shop ซึ่ง เป็นอะไรไปไม่ได้ที่ปิวบอกไปคลิปแล้วก็คือแท็บเล็ตรุ่นใหม่นั่นเอง <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้ปิวจะมาแกะแท็บเล็ตกันเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในอ่ะเขาจะมีอะไรมาให้บ้าง แล้วก็ปิวได้ซื้อเป็นปากกามาเดี๋ยวขอปิดที่อยู่ก่อนนะ ปิวได้ซื้อเป็นปากกามานี่ใส่ซองมาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันด้วย แล้วก็ปิวได้ซื้อเคสของ Xiaomi Pad 6 มานี่ ซื้อมาเป็นสีม่วงอ่อน เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง ในกล่องนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมคลิปกันเลย
ช่วงเบาหวิว unboxing.
มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่าเนาะนี่เดี๋ยวปิวจะแกะเอาด้านนี้ดีกว่า นี่นะเพิ่งแกะมาใหม่ๆเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตื่นเต้นนะ ได้แท็บเล็ตใหม่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จที่ปิวได้สั่งซื้อ จะเป็นใบเสร็จมาเนาะ แล้วก็ตัวเครื่องห่อฟิล์มกันกระแทกมาอย่างดีเลย โอ เคไม่มีอะไรแล้วนะนี่มีแค่นี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะ แกะไม่ใช่ มันเป็นกระเทปนี่ปึ๊บ เอ้ยโยนโฉมเจ้าตัว Redmi Pad เอ้ย Redmi Pad ดูนะ Xiaomi นี่ แกะใหม่นะใหม่แกะกล่องนะนี่ ยังมีฟิล์มหุ้มอยู่เลย เห็นไหมกล้องโฟกัสดิ นี่ มีบอกรุ่นนะ นี่ ปิวได้ความจุเป็นแรม8 รอม256 กิก เป็นสี อะไรวะ <laughs> ไม่รู้ว่าสีอะไรไม่รู้ปิวดูสีอะไรมาเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องเลยดีกว่า อาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นที่เขารีวิวกันแบบรู้เรื่องเนาะ นี่คือเป็นแบบรีวิวแบบ เป็นฉบับของปิวเอง นี่ ออกมาแล้ว แกะกล่องเลยนะเนี่ย พอดีปิวซื้อฟิล์มมาด้วยลืมไปนี่ปิวซื้อฟิล์ม อันนี้มาด้วยฟิล์มอันเนี้ยปิวจะบอกว่าดีมากเลยนะ กันลายกันรอยนิ้วมือได้ 100% คือแบบเงียบกิ๊บสวยกลิ้งไม่มีเลยเนี่ยอย่างโทรศัพท์ ที่ปิวใช้อยู่อะ แทบอันเนี้ยปิวใช้มาหลายเดือนแล้วมันก็เลยมีแอบติดนิดนึงเพราะว่าปิวเป็นคนที่แบบนิ้วมือมันอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเราใส่ถ้าเราไม่มีแบบความมันลายนิ้วมืออะคือแบบลายนิ้วมือไม่ติดเลยนะอันนี้ปิวใช้เอง ปิวเลยรู้ไง มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า โอ้ ได้ของใหม่เฮ้ย มันรู้สึกบางกว่าตัว Redmi Pad ของปิวตัวเก่าเดี๋ยว ของปิวตัว Redmi Pad อ่ะมันหน้าจอ 10.61 นิ้วแต่ตัวนี้จะเป็นของ Xiaomi Pad 6 เหมือนมันจะบางกว่านะเนี่ย บางกว่าแท้ด้วยเดี๋ยวเรามาก่อนที่จะไปดูตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องเนาะ ด้าน กล่องน้อย น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะ นี่ จะเป็นคู่มือการใช้งาน <laughs> ปกติเขารีวิวเขาจะติดรีวิวดีเนาะอันนี้ปิวเป็น รีวิวเคยนักรีวิวแบบ ใหม่ อ๋อเขาไม่มีนี่มาให้นี่ อะแดปเตอร์ดีนะที่ปิวซื้อมาแล้วอะแดปเตอร์ซื้อมาก่อนแล้ว ไม่มีนะดูดิ อะแดปเตอร์ไม่มีนะ ไม่มี จะเป็นสาย USB 2.0 to Type C เห็นไหม ต้องให้กล้องโฟกัส เห็นไหม โฟกัสสิครับ เดี๋ยว ปิวขอจิ้มหน้าจอ มันไม่โฟกัส Type C ก็ในกล่องก็มีแค่นี้เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาให้นี่ ถ้าในกล่องมีเท่านี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวเครื่องกันเลยดีกว่า ตัวเครื่อง เราจะมาแกะดูกัน เอาแกะยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวอ๋อนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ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  เขาเป็นเหมือนซองวู อ๋อปิวสั่งเป็น สีฟ้าปะ แต่มันไม่ใช่เหมือนออกฟ้านะมันออกแบบ สีแบบน้ำเงินน้ำเงินอะ ดูดิดูในกล้องเห็นปะ มันไม่ได้ออกเป็นสีฟ้า มันออกเป็นสีออกเงินเงิน สวยแล้วเนี่ย เดี๋ยวปิวขอลอกสติกเกอร์ คลิปนี้คือเรียวนะ <laughs> เพราะว่าปิวได้มาแล้วปิวก็ลองมาแกะ ดูเลยเพราะว่าเดี๋ยวปิวต้องติดฟิล์มด้วยนี่ สวยมาก เดี๋ยวเราลองมาเปิดเครื่องกันดีกว่าหรือเอาแค่นี้ก่อน เครื่องมันบางมากเลยนะบางกว่าเจ้าตัว Redmi Pad อีกเดี๋ยวปิวจะเอามาโชว์ให้ดูนะ ปิวขอวางก่อน ของใหม่ก็งี้แหละ <laughs> ดูถนอม เดี๋ยวปิวจะให้ดูตัว Redmi Pad บางกว่า เจ้าตัว Redmi Pad ฝั่ง ขวาไอ้ซ้ายมืออ่ะเป็นเจ้าตัว Redmi Pad ฝั่งขวามือเป็นเจ้าตัว Xiaomi Pad 6 บางมากเลยอะ โคตรบางอะ มันก็จะมีเท่านี้นะก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับก็อันเนี้ย ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะอันนี้ปิวได้สั่งซื้อเองแล้วก็รีวิวเองนะครับก็ใครที่สนใจอยากจะ